สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะทีนี้ผมจะมาแตกแรงให้ดูอีก ข้อหนึ่งนะฮะ เผอิญว่ามีคนถามมานะฮะตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้เป็น วงกลมนะฮะที่อยู่ระหว่าง ตัวคานนะฮะตัวนี้เป็นคานแล้วก็มีแรง P กระทำในขณะที่ทางด้านขวาของ วงกลมตัวนี้ก็จะมีอะไรฮะกำแพงกั้นอยู่เพราะนั้นเป็นไงฮะจากรูปที่เราเห็นตัวนี้ก็คืออยู่ในสมดุลหรืออะไรฮะหรือ วงกลมตัวนี้อยู่ในสมดุลนั่นเองก็คือไม่เคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะ วิธีการก็คือเราก็อะไรครับเขียน free body diagram ของ วงกลมตัวนี้ออกมาเนื่องจากวงกลมตัวนี้เป็นไงฮะอยู่ในสมดุลหรือไม่เคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ เราก็เขียนนะฮะ เอฟ บี ดี ของ วงกลมถูกต้องไหมฮะก็ตัดวัตถุออกมาให้เป็นอะไรฮะอิสระถูกต้องไหมฮะเนื่องจากมีผิวสัมผัสระหว่างอะไรครับ ระหว่าง ทรงกลมกับอะไรฮะทรงกลมกับผนังทางด้านขวาถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะจะต้องมีอะไรครับตัวแรกแรงที่จะต้องมีก็คืออะไรฮะ ตัวแรกที่จะต้องมีก็คืออะไรครับก็คือ มวลของวัตถุหรืออะไรฮะน้ำหนักของวัตถุสมมุติผมให้น้ำหนักของวัตถุ W เป็นอะไรฮะเป็น W ถูกต้องไหมฮะ อันนี้เป็นน้ำหนักของวัตถุถ้าให้อะไรฮะวงกลมตัวนี้มีมวลเป็น m เพราะนั้นเป็นไงฮะ W ก็จะ มีค่าเท่ากับอะไรครับ เอ็ม จี นั่นเองโอเคนะฮะ และอะไรครับเนื่องจากมีผิวสัมผัสระหว่างอะไรฮะวงกลมกับผนังเพราะนั้นเป็นไงฮะ วงกลมก็จะออกแรงกระทำกับผนังเช่นเดียวกันผนังก็จะออกแรงอะไรฮะกระทำกลับคืนมาที่อะไรฮะวงกลมเช่นเดียวกันให้อะไรฮะตัวนี้เป็นอะไรฮะ normal force หรือเป็น เอ็น หนึ่ง นั่นเองหรือเป็นอะไรฮะแรงปฏิกิริยาที่ผนังกระทำกับวงกลมนอกจากนั้นเป็นไงฮะที่ผิวทางด้านล่างของอะไรฮะที่ผิวทางด้านล่างของ วงกลมตัวนี้มีอะไรฮะมีตัวคานกระทำอยู่ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งคานตัวนี้เป็นไงฮะทำมุมกับแนวราบเท่ากับค่าอะไรฮะค่าเซตาเพราะนั้นเป็นไงฮะที่ผิวสัมผัสระหว่างอะไรฮะที่ผิวสัมผัสระหว่างวงกลมกับคานตัวนี้ก็จะต้องมีอะไรครับเนื่องจากมันมีผิวสัมผัสระหว่างกันเพราะนั้นก็จะต้องมีอะไรฮะก็จะต้องมี normal force ถูกต้องไหมฮะจากผิวของคานกระทำกับอะไรฮะกระทำกับตัววงกลมนั่นเองถูกต้องไหมฮะผมกำหนดให้อะไรครับ ให้อะไรฮะแรงสีฟ้าตัวนี้เป็นอะไรครับเป็น normal force หรือเป็นอะไรฮะ เอ็น สอง นั่นเองถูกต้องไหมฮะเมื่อมุมตัวนี้เป็นมุมเซตาเพราะนั้นมุมตัวนี้ก็จะต้องเป็นมุม เซตาด้วยเช่นเดียวกันโอเคนะฮะ เนื่องจากอะไรฮะ เอ็น สอง เป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะนั้นผมสามารถอะไรฮะย้ายอะไรฮะย้าย เอ็น สอง มาไว้ที่อะไรฮะที่ตำแหน่งนี้ได้คือตำแหน่งที่ปลายอะไรฮะของ เอ็น สอง อยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงกลมโอเคนะฮะ เมื่อย้ายมาแล้วเป็นไงฮะเนื่องจาก มุมนี้เป็นมุมเซตาเพราะนั้นเป็นไงฮะเราก็จะได้ว่ามุมไหนฮะมุมนี้ก็จะเป็นมุมเซตาด้วยเช่นเดียวกันโอเคนะฮะ วิธีการแตกแรงแล้วก็เป็นไงฮะตั้งแกนนี้ให้เป็นแกนอะไรฮะแกน y เป็นบวกมีทิศทางขึ้นเป็นอะไรฮะเป็นบวกในขณะที่แกนตามอะไรฮะแนวนอนตัวนี้เป็นแกนอะไรฮะเป็นแกน x ทิศทางไปทางด้านขวาเป็นบวกถูกต้องไหมฮะจากนั้นเราก็แตกแรงที่ไม่อยู่ในแนวแกนหลักเข้าไปให้อยู่ในแนวแกนอะไรฮะแกนหลักนั่นเองก็จะได้ว่าอะไรครับแตก n อะไรฮะ n สอง เข้าไปในอะไรฮะในแกนหลักจะได้ว่าตัวนี้ก็จะเป็นอะไรฮะตัวนี้ก็จะเป็น n อะไรฮะ n สอง cos theta ในขณะที่ตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้ก็จะเป็น n อะไรฮะ n สอง sin เซตาเนื่องจากทรงกลมหรือวงกลมตัวนี้หยุดนิ่งเราก็ได้ว่า n อะไรฮะ n สอง cos เซตาก็มีค่าเท่ากับ w ในขณะที่อะไรฮะ n สอง sin เซตาก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ n หนึ่ง นั่นเองโอเคนะฮะแต่เผอิญว่ามีคนถามว่าแล้วทำไมเราไม่สามารถแตกอะไรฮะแตก ดับเบิลยู หนึ่ง เข้าไปในอะไรฮะ แตก ดับเบิลยู หนึ่ง เข้ามาเป็น W อะไรฮะ W cos theta ได้ ผมขอลบตัวนี้นะฮะคำถามก็คือมีคนถามว่าอะไรฮะทำไมเราไม่แตกตัวนี้มาเป็นอะไรฮะ W อะไรครับ W cos theta ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นก็ความหมายเขาก็คือเป็นไงฮะ กำหนดให้แกนนี้เป็นแกนอะไรฮะเป็นแกน y แล้วกำหนดให้แกนนี้เป็นแกนอะไรครับเป็นแกน x จากนั้นก็แตกอะไรฮะ w เข้ามาในอะไรครับเข้ามาในแนวแกน y ตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรฮะ w อะไรครับ w cos theta ในขณะที่ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น w อะไรครับ w sin theta จากนั้นก็ตั้งสมการนะฮะ w cos theta มีค่าเท่ากับอะไรครับ n สอง ถูกต้องไหมฮะจากนั้นเป็นไงฮะเมื่อเราทราบมุมนี้เป็นมุมเซตาเพราะนั้นเราก็จะได้ว่ามุมนี้เป็นมุมเซตาจากนั้นเราก็แตกอะไรฮะ w sin theta ก็เหมือนเดิมนะฮะแตก w sin theta จากอะไรครับ จากด้านนี้เข้ามาเข้าที่ด้านนี้ถูกต้องไหมฮะตามเส้นสีม่วงตัวนี้ก็จะเป็น w อะไรฮะ sin theta cos theta เพราะฉะนั้นอีก component หนึ่งก็คือแตกเข้ามาในแนวแกนอะไรฮะแกนนี้ถูกต้องไหมฮะตัวนี้ก็ได้เป็น w อะไรฮะ w sin theta sin theta ถูกต้องไหมครับ แล้วเราก็ตั้งสมการเป็นอะไรฮะ w อะไรครับ sin theta cos theta มีค่าเท่ากับ n n หนึ่งนะฮะ กรณีอย่างนี้ได้ไหมฮะ กรณีอย่างนี้ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะการแตกครั้งแรกจากอะไรฮะจาก W มาเข้าอะไรฮะมาเข้าแกนเส้นสีแดง x y ตัวนี้เราจะได้เป็นอะไรฮะ W cos theta อ่ะ balance กับ n สอง แล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ balance กันเรียบร้อยแล้วจากนั้นเหลือเป็นนะฮะ W sin theta เราแตกเข้ามาอ่ะตามอะไรฮะตามแกนที่ n หนึ่ง อยู่ถูกต้องไหมได้เป็น W sin theta cos theta เพราะฉะนั้น W sin theta cos theta ก็จะ balance กับ n หนึ่ง แต่อะไรฮะ component ที่เป็น W sin theta sin theta เป็นไงฮะยังอยู่ไม่มีตัวไหน balance แล้วถูกต้องไหมฮะเพราะว่า n สอง ถูก balance ด้วย W cos theta ในขณะที่ n หนึ่ง ถูก balance ด้วย W sin theta cos theta เพราะฉะนั้นจะมีแรงอะไรฮะจะมีแรงที่ไม่เท่ากับศูนย์ดึงให้อะไรครับอ่ะ วงกลมตัวนี้เคลื่อนที่ลงข้างล่าง ซึ่งเป็นไปไม่ได้อ่าซึ่งเป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะกล่องตัวนี้อะไรฮะ หยุดนิ่ง เพราะนั้นเป็นไงฮะ การวิเคราะห์แบบนี้อ่ะเป็นการวิเคราะห์ที่ผิด เป็นอะไรฮะ ไม่เข้ากับอะไรฮะ อ่ะไม่เป็นไปตามกฎอะไรฮะสามข้อของนิวตันนั่นเอง ก็คืออะไรฮะ เมื่อมีแรงลัพธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์มากระทำกับวัตถุ วัตถุจะต้องเคลื่อนที่อ่ะด้วยความเร่งตามอะไรฮะ ทิศทางของแรงลัพธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์นั้น แต่เป็นไงฮะ ในข้อนี้วงกลมตัวนี้เป็นไงฮะ หยุดนิ่ง ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นก็ไม่เป็นไปตามกฎของนิวตัน อันนั้นก็คือเหตุผลข้อที่หนึ่ง เหตุผลข้อที่สองก็คืออะไรครับ ก็เหมือนกับคลิปที่สอง ถูกต้องไหมฮะ สมมุติว่าผมมีแรงตัวหนึ่งแรงนี้เป็นแรงอะไรฮะ เอ็ม จี ถูกต้องไหมฮะ ถ้าอะไรครับ ถ้าผมตั้งแกนไหนฮะ แกนนี้เป็นแกน y ให้แกนนี้เป็นอะไรฮะ เป็นแกน x ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้น เอ็ม จี จะทำมุมอะไรฮะเซตากับอะไรฮะ แกน x หรือมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา เราสามารถแตก เอ็ม จี เข้าไปในแกน x ได้ไหมฮะ อ่ะ ถ้าเราลองแตกเราก็แตกเข้าไปครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรฮะ ตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรฮะ เอ็ม จี อะไรฮะ เอ็ม จี cos เก้าสิบ องศา ถูกต้องไหมฮะ แตกเข้ามาทางด้านที่มีมุมได้เป็น เอ็ม จี cos เก้าสิบ องศา อีกตัวหนึ่งแตกอะไรฮะ แตกเข้ามาทางด้านที่ไม่มีมุม ก็คือแตกเข้ามาตรงนี้นั่นแหละฮะ ตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี อะไรฮะ อ่ะ แตกเข้ามาทางด้านที่มีมุมก็เป็น เอ็ม จี cos theta ตัวเส้นสีแดงนะฮะ แตกเข้ามาทางด้านที่อะไรฮะ ทางด้านที่อ่ะไม่มีมุมตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี อะไรฮะ sin เก้าสิบ องศา เพราะนั้นเป็นไงฮะ เอ็ม จี cos เก้าสิบ องศา อ่า cos เก้าสิบ องศา มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะนั้นตัวนี้เป็นอ่ะศูนย์ตัวนี้เป็นอะไรฮะ ตัวนี้ sin เก้าสิบ องศาเป็นหนึ่ง เพราะนั้นค่านี้ก็คือ เอ็ม จี หรือเส้นสีแดงหรือเส้นสีม่วงนี้นั่นเอง เพราะนั้นเป็นไงฮะ เราไม่สามารถอะไรฮะ เมื่อเราอ่ะกดง่ายๆก็คือเป็นไงฮะอ่ะถ้าเราแตกแรงตัวไหนครับ ถ้าเราแตกแรงตัวนั้นเข้ามาอ่ะเป็น component ของแรงที่ตั้งฉากกันแล้วอ่ะแรงที่แตกมาแล้วไม่สามารถแตกขึ้นไปอะไรฮะ แตกขึ้นไปตั้งฉากกับแรงเดิมได้ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ เพราะอะไรครับ เพราะแรงเดิม เอ็ม จี สีม่วงตัวนี้ไม่สามารถแตกขึ้นไปอะไรฮะ ในแนวแกนที่ตั้งฉากกับตัวมันเองได้ ถูกต้องไหมฮะ สรุปง่ายๆก็คืออะไรครับ สรุปง่ายๆก็คืออ่ะเราไม่สามารถแตก component อ่ะสองครั้งได้หรืออะไรฮะ หรืออ่ะการแตกครั้งที่สองไม่สามารถแตกให้อะไรฮะ แตกให้ component ที่แตกมาแล้วเข้าไปอยู่ในอะไรฮะ เข้าไปอยู่ในแกนที่อะไรฮะ ตั้งฉากกับอะไรครับอะแรงเดิมได้นั่นเอง ถูกต้องไหมฮะ โอเคนะฮะ เข้าใจตรงนี้นะครับอ่าซึ่งผมเชื่อว่าความสับสนนั้นมันเกิดจากตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนรูปให้ดูอ่ามันเกิดจากการสับสนของอะไรฮะ ของการเคลื่อนที่ของกล่องบนอะไรฮะ บนพื้นเอียงก็คือถ้าเป็นกล่องตัวนี้เป็นไงฮะ ถ้าพื้นลื่นเราก็จะพบว่าเราสามารถอะไรครับแตก W เท่ากับอะไรฮะ เอ็ม จี เข้าไปในแนวแกนอะไรฮะ แกนที่ขนานกับพื้นเอียงถูกต้องไหมฮะ ถ้าตามกรณีนี้ก็คืออะไรครับเราตั้งอะไรฮะตั้งแกนเป็นไงฮะแกนที่ตั้งฉากกับพื้นเอียงกับอีกแกนหนึ่งก็คือแกนที่อะไรฮะขนานกับพื้นเอียงถูกต้องไหมฮะก็คือแกนตั้งแกนตั้งฉากให้อะไรฮะให้แกนหลักแกนหนึ่งอยู่ในอะไรครับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองถูกต้องไหมฮะเนื่องจากกล่องตัวนี้เป็นไงฮะเคลื่อนที่ขึ้นลงตามอะไรฮะตามพื้นเอียงเพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งอะไรฮะตั้งแกนนี้เป็นแกน y ทิศขึ้นเป็นบวกในขณะที่แกนนี้เป็นแกน x ทิศไปตามลูกศรเป็นบวกได้จากนั้นเราก็อะไรฮะ แตกแรงเข้ามาในอะไรฮะในแนวแกนหลักที่เราตั้งขึ้นถูกต้องไหมฮะตัว นี้ก็จะได้เป็นอะไรฮะตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี อะไรฮะ เอ็ม จี ถ้าให้มุมนี้เป็นมุมเซตาเพราะนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมเซตาเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี sin เซตาในขณะที่ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรฮะ เอ็ม จี อะไรครับ เอ็ม จี cos เซตาถูกต้องไหมฮะในขณะเดียวกันเนื่องจากมีอะไรฮะมีผิวสัมผัสระหว่างอะไรครับระหว่างกล่องกับพื้นเอียงถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นจะต้องมีอะไรฮะจะต้องมี normal force กระทำจากอะไรฮะพื้นเอียงกระทำกับกล่องถูกต้องไหมฮะเพราะนั้น normal force ก็คือตัวนี้เพราะนั้นเป็นไงฮะอ่ะเราก็ตั้งสมการว่าอะไรครับอ่ะอะไรฮะ normal force ก็มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี cos theta ในขณะที่อะไรฮะ เอ็ม จี sin theta ก็มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเราก็สามารถหา A ได้ถูกต้องไหมฮะในขณะที่อะไรครับค่า normal force ก็มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี cos theta นั่นเองโอเคนะแต่สิ่งที่ทำให้สับสนก็คืออะไรครับก็คือจากคลิปที่สองในเรื่องการแตกแรงถูกต้องไหมฮะก็คือในกรณีที่อะไรฮะรถที่วิ่งอยู่บนอะไรฮะโค้งยกที่อะไรครับ โค้งยกที่ จะมีหรือไม่มีแรงเสียดทานก็ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูครับเป็นไงในกรณีที่รถวิ่งอยู่บนอะไรฮะโค้งยกที่อะไรฮะ ที่มีหรือไม่มีแรงเสียดทานก็ตามเนื่องจากเป็นไงฮะเนื่องจากมันวิ่งเป็นเส้นโค้งหรือเป็นวงกลมถูกต้องไหมฮะพินาคล้ายๆอะไรครับรถที่วิ่งอยู่บนอะไรฮะวิ่งอยู่บนกรวยกลมนั่นเองถูกต้องไหมฮะ รถคันนี้ก็คือวิ่งอยู่บนกรวยกลมเมื่อเราอะไรฮะตัดจุดใดจุดหนึ่งของกรวยกลมออกมาเราก็ได้เป็นอะไรฮะ รถหรือกล่องที่วิ่งอยู่บนอะไรฮะที่วิ่งอยู่บนฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะถ้าสมมุติเราตัดที่จุดนะฮะถ้าสมมุติเราตัดวัตถุที่จุดไหนฮะสมมุติตัดที่จุดนี้ถูกต้องไหมฮะเราก็ตัดลงมาพอตัดลงมามันก็ได้เป็นอะไรฮะเป็นเส้นนี้กับอะไรฮะกับตัวกล่องสีดำนั่นเองถูกต้องไหมฮะโดยที่อะไรฮะเส้นทางการเคลื่อนที่ของมันก็เป็นวงกลมเมื่อเป็นวงกลมก็จะต้องมีจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วก็มีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมให้ตรงจุดไหนครับตรงจุดนี้เป็นอะไรฮะจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเพราะนั้นเป็นไงฮะเนื่องจาก ที่อะไรฮะตามแนว จุดศูนย์กลางของการเคลื่อนที่ของวงกลมจะต้องมีอะไรฮะจะต้องมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางกระทำกับอะไรฮะกระทำกับวัตถุตัวนี้ถึงจะทำให้วัตถุตัวนี้เคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ตามแนวการเคลื่อนที่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการตั้งแกนเราตั้งแกนยังไงฮะมีขั้นตอนที่หนึ่งก็คือตั้งแกนตั้งฉากโดยที่แกนตั้งฉากเป็นไงฮะ แกนใดแกนหนึ่งให้อยู่ในอะไรฮะทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุกับอีกกรณีหนึ่งก็คืออะไรฮะถ้าวัตถุเป็นไงฮะถ้าเราตัดรูปออกมาแล้ววัตถุเป็นไงฮะเราจะพบว่ามันไม่ขึ้นและก็ไม่ลงตามพื้นเอียงถูกต้องไหมฮะแต่ว่าจะต้องมีแรงรับตามแนวอะไรฮะตามแนว เส้นอะไรฮะเส้นแกน x กระทำถึงจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้เพราะนั้นเราก็ต้องตั้งอะไรฮะเราก็ต้องตั้งให้ แกนอะไรฮะ แกนที่เราตั้งขึ้นมาใหม่แกนหลักที่เป็นแกนตั้งฉากให้อะไรฮะแกนหนึ่ง อยู่ในอะไรครับอยู่ในแนวที่มีแรงรับที่ไม่เท่ากับศูนย์มากระทำก็คือแนวแกนนะแนวแกนไหนครับแนวแกนที่เป็นเส้นอะไรฮะเส้นเข้าสู่ศูนย์กลางของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนั่นเองให้แกนนี้เป็นแกนอะไรฮะเป็นแกน x ทิศทางตามลูกศรเป็นบวกแกนนี้เป็นแกน y ทิศทางตามลูกศรเป็นบวกถูกต้องไหมฮะ จากนั้นเราก็เขียนอะไรฮะแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุถูกต้องไหมฮะแรงแรกก็คือ เอ็ม จี อ่ะแรงที่สองคืออะไรครับเนื่องจากมีอะไรฮะผิวสัมผัสระหว่างอะไรครับผิวสัมผัสระหว่างกล่องหรือรถกับอะไรฮะกับพื้นเอียงเพราะนั้นก็จะต้องมี normal force กระทำจากอะไรฮะจากพื้นเอียงขึ้นไปที่ตัวกล่องเพราะนั้นเนื่องจากแรง normal force ตัวนี้เป็นเวกเตอร์ผมก็สามารถอะไรฮะย้ายตำแหน่งของมันได้ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอะไรฮะ normal force นั่นเองสมมุติว่ากรณีนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบอะไรฮะแบบที่ไม่มีแรงเสียดทานนะเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นก็ผมก็ถือว่าไม่มีแรงเสียดทานเพราะนั้นเป็นไงฮะ ตัวอะไรครับตัวแรงทั้งหมดที่มีก็จะได้ตาม นี้จากนั้นเป็นไงฮะเราก็แตกแรงที่อะไรครับไม่มีอะไรฮะ ที่ไม่อยู่ในทิศของอะไรฮะของแกนหลักเข้าไปให้ไปอยู่ในแนวแกนหลักถูกต้องไหมฮะเราก็แตกอะไรครับ normal force อะไรฮะ ตัวนี้เข้ามาในแกนอะไรฮะในแกน x ตัวนี้ก็จะได้เป็นเนื่องจากมุมนี้เป็นมุมเซตาเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมเซตาตัวนี้ก็จะเป็น n อะไรฮะ sin เซตาตัวนี้ก็จะเป็น n อะไรฮะ cos n cos เซตาเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ เอ็ม จี แตกเข้ามาในแนวแกน อ่ะที่ตั้งฉากกับตัวมันได้ไหมฮะ แตกเข้ามาได้แต่ว่าค่าที่ได้ก็เป็นศูนย์ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อะไรฮะไม่แตกตัวนี้มาเป็นอะไรฮะ เอ็ม จี เซตากับแตกตัวนี้มาเป็น เอ็ม จี อ่ะ แตกตัวนี้มาเป็น เอ็ม จี cos เซตาแล้วแตกตัวนี้มาเป็น เอ็ม จี อะไรฮะ sin เซตาแล้วแตก เอ็ม จี sin เซตาเข้าไปที่แกนอะไรฮะที่ตั้งฉากกับตัวมันอีกทีหนึ่งเราจะไม่อะไรฮะเราจะไม่แตกอย่างนั้นโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะต้องเข้าใจความแตกต่างของทั้งสองกรณีนี้โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ